Marcella ปันสุข สนุกสุดติ่ง ทีมหนุ่มหล่อมิสเตอร์มีลาวไทย ฟาดแข้งเดือด โอ้โห ร้อนแรงสนุกสนานกันไปแล้ว กับการแข่งขันนัดพิเศษสุดๆ หนุ่มหล่อแซบลาว ปะทะหนุ่มไทยหล่อซีด มี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ เครื่องดื่มมาแรงมากๆ จัดกิจกรรม Marcella ปันสุขครั้งที่ 3 การแข่งขันฟุตบอลการกุศล เพื่อมอบทุนการศึกษาให้กับนิสิตมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ที่เรียนดีแต่ขาดทุนทรัพย์ ที่สนามฟุตบอลอินทรีจันทรสถิต มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยคุณนุ้ยสุวิมลธนินกุลนาถ CEO บริษัท Marcella ออฟฟิเชียลจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มมี Energy Drink พลังที่เราเลือกได้ เล็งเห็นความสำคัญของการศึกษาและความสำคัญของคนรุ่นใหม่ ในการพัฒนาประเทศ รวมทั้งต้องการให้โอกาสกับคนที่มีศักยภาพ จึงได้จัดกิจกรรมแข่งขันฟุตบอลนัดพิเศษ เพื่อนำรายได้จากการขายสินค้า มาแบ่งปันสังคม ด้วยการมอบทุนการศึกษาให้กับนิสิตนักศึกษาที่เรียนดีแต่ขาดคุณทรัพย์ค่ะ
ส่วนของนุ้ยนะคะ ก็คือว่าปกติอะเราจะมีการทำ CHR การบริจาคของหรือแบบบริจาคทุนให้แต่ละโรงเรียนหรือมหาลัยอยู่แล้ว
ไม่ได้ครับ ตัดได้แล้วเลยมาตั้งกันใหม่ครับ
อันนี้ก็คือเป็นครั้งที่2 ที่เรา
เจอคอนแทค
มาที่ม.เกษตรศาสตร์ค่ะ
ไม่ได้เปรียบไม่ให้ครับไปตั้งใหม่
อืมค่ะทางคุณดาวอะคะ
ค่ะในส่วนของเราเนี่ยปกติเราจะมี CSR ในหลาย ๆ รูปแบบ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกนะคะที่มาร่วมโปรเจกต์นี้ ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะก็จะมี CSR ในส่วนของการมอบบริจาคให้กับโรงพยาบาลนะคะ
พยายามจะ บิวอัพขึ้นมาครับมาแล้วกลับมาริมเส้นฝั่งขวาไปไม่ได้ก็ต้องคืนครับตั้งกันใหม่ครับยังไม่ร้อยบอลอยู่กับเท้าของผู้รักษาประตูครับ
ก็มีพวกรามามหิดลในนี้ค่ะมูลค่ารวมก็คือ 1 ล้านบาทเพิ่งบริจาคไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว แล้วก็เนี้ยได้เจอกับทางคุณนุ้ยค่ะคุณนุ้ยก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองมาปรับ CSR เป็นโครงการกับของที่มอเกษตรบ้างไหมวันนี้ก็เลยมีมามอบทุนค่ะ
ขยับ ให้มาที่หมายเลข 19 ที่หนึ่งของไทยครับโอกาสให้ทุกท่านครับไม่ได้เอ่ยนามทุกท่านนะครับบอล
อืมทางมาดามเมย์ล่ะคะ
ค่ะ
ยกไปอยู่ที่โตโต้ครับ
ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกอะนะคะที่ได้มาร่วมกับ
ผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูล
คุณนุ้ยนะคะ
มาที่ลีโอ
ในส่วนของการที่เราได้เข้ามาตรงเนี้ยก็คือเรานำ
การเป็นบอลนะ
น้ำดื่มค่ะที่เราทำอยู่เนี่ยเอามาร่วมในการที่จะมอบให้กับ
ให้มาที่ยุทธ ให้หนองหัวหินครับ
ทุกคนที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
ค่ะเห็นวันนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะคุณนุ้ย
ผู้ชายที่ มีสโลแกนประจำตัวว่าฝันให้ไกลครับแต่ถ้าเมียไม่ให้ไปก็ไม่มีความหมายครับ
ก็คือ เห็นวันนี้ก็คือเห็นมีหลายฝ่ายหลายทีมเนาะของทีมฟุตบอลที่มาร่วมช่วยกันทั้งบริจาคทุนทั้งแบบบริจาคในส่วนอื่นๆค่ะ
อืมแล้วมีเด็กๆแก๊งเด็กๆมาด้วยวันนี้
ขยับ กลับมา
ใช่ค่ะเราก็
หนุ่มๆ
สั้นๆครับ
มีหนุ่ม
หนุ่มๆ
มาที่ยุทธ
มิสเตอร์มีแล้วก็
สาว
ก็พยายามจะค่อยๆต่อบอลจากเท้าสู่เท้าเพื่อความแม่นยำนะครับความแน่นอน
สาวๆมิสเซ็กซี่ที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ ทำให้งานครึกครื้น
ๆคุณดาวมาร่วม partner ยังไงเอ่ยพูดถึงการมาร่วมในส่วนไหนอะไรยังไงบ้าง
แล้วอาศัยเปิดยาวมาที่เจี๊ยบครับกองหน้าความเร็วสูงของทางลิเวอร์พูลแต่ตัด
ค่ะจริงๆวันนี้ค่ะในส่วนของทาง Masterpiece เนี่ยก็มามอบทุนการศึกษานะคะจำนวน 2 ทุนก็ถือว่าประเดิมเนาะเป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็จริงๆแล้วในส่วนของโครงการไม่ว่าจะเป็นมิสเตอร์ลาวหรือว่าในส่วนของมิสเตอร์มีเนาะทั้งไทยแล้วก็ของลาวเนี่ยทั้งหมดเนี่ยค่ะอันนี้เราก็มีในเรื่องของการช่วยดูแลต่างๆให้รวมถึง
บอลไม่ทันนะครับโดนตัดได้ กลับไปที่ผู้รักษาประตูครับมาตั้งกันใหม่ มาที่บิ๊ก กลาง ตรงจังหวะครับเป็นส่ง เอาครับที่ บริหารตัดได้
MissSexyThailand ด้วย
โอ้โหดูบอลช่วงนี้สวยครับ
จริงๆแล้วปกติมาสเตอร์พีซมอบทุนอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ข้างหน้าไม่มีใครครับแล้วพยายามรอเพื่อนเติมขึ้นมาด้วยครับ
ต้องบอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะจะเป็นมอบทุนให้กับทางโรงพยาบาลครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ต้อง
จะโต้เร็วไม่ได้ครับ
ขอบคุณคุณนุ้ยนะคะที่ชวนมาในครั้งนี้ค่ะ
สุดท้ายกลับมาตั้งกันใหม่คืนมาใหม่
ค่ะ เกณฑ์การคัดเลือกที่จะมอบให้ทุนนะคะเกณฑ์การคัดเลือกเลือกยังไงบ้างอะคะ
เกณฑ์การคัดเลือก
มา
ถ้าสมมติว่าเป็นเกณฑ์การคัดเลือกเนี่ยอันนี้ต้องบอกว่า
หาที่ตรงกลางที่สวยครับบอลโดนบอล
เราอะให้เกียรติในส่วนของ ที่เรามาร่วมกับเขานะคะก็คือให้ทางอาจารย์เนี่ยเขาเป็นคนคัดเลือกมาเลยแล้วเราก็ยินดีสนับสนุนในส่วนนั้นค่ะ
ขอบคุณด้วยครับสำหรับ ที่สนามวันนี้มาสะดวกนะฮะ
อ๋อก็คือไม่ได้มาจากเรามาจากทาง
ตั้งแต่ช่วงเช้าเลย
คณบดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ให้สิทธิ์ทางคณบดีเลย
อ๋อ ทางมาดามเมย์นะคะมาร่วมยังไงเอ่ย
ฝั่งซ้าย
ก็อย่างที่บอกไปตอนแรกอะนะคะของเมย์ในวันนี้ก็คือมันเป็นครั้งแรกแล้วก็เราก็อยากจะมาดูงานก่อนแล้วก็มาร่วมงานกับคุณนุ้ยแล้วก็
มองแล้วเปิด เย็บแล้วเย็บ ไหนครับ ไปพุ่งมาสุดท้ายบอลของเพื่อนความแข่งครับ
เราก็ได้นำในส่วนของ ผลิตภัณฑ์ที่เราทำอยู่ก็คือเป็นน้ำดื่มอะค่ะที่จะมามอบให้
สองทีมก็กำลังหย่อนธงอยู่นะครับ
ก่อน ค่ะ
นะ
แล้ววันนี้มาเชียร์ใครดีคะ
หรือว่าจะ
ไม่ใช่ใครไหม
ก็ต้องเชียร์ทีมมิสเตอร์ของเราสิคะ
อยู่ใน กรอบ
มิสเตอร์ไหนเอ่ย
มิสเตอร์มี
ไทย
มิสมี
นะคะ
เสมออยู่ครับ
มิสมีค่ะ
อ๋อก็คือลงมิสเตอร์มี
จะมี
ใช
อย่างเดียว
่
ที่อยู่กลางสนามนี่แหละครับแล้วก็
ใช่ค่ะ
เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้นะคะก็ต้องรอรับชมกัน
เตะกลางสนามนี่แหละ ส่วนป้ายเริ่มจะนั่งไม่ติดแล้วต้องออกมาสั่งการครับบอลเริ่มไปข้างหน้า
หลังจากนี้แต่ละคนจะมีโปรเจกต์อะไรบ้างคะ
ของนุ้ยค่ะก็คือเดี๋ยวเราจะมีการออกบูธสินค้าของเราต่อที่พัทยาก็คือเดี๋ยวก็ไปร่วมกันกับของ Masterpiece แล้วก็น่าจะเป็นมาดามเมย์ก็น่าจะไปด้วยกันค่ะแล้วก็ส่วนการทำบุญหรือการแบบมอบทุนต่างๆเราก็จะมีอยู่ทุกๆ3เดือนอยู่แล้วแล้วก็รอชมกันต่อไปว่าต่อไปเราจะไปที่ไหนค่ะ
ค่ะ อือฮึ
คุณดาวคะพูด
ค่ะ ในส่วนของทาง Masterpiece เนี่ยค่ะนอกจากร่วมในส่วนของทาง
เรียนมาก็มาที่นี่เลยครับมาที่เกาะ
มีแล้วก็ในส่วนของทางมาดามเมย์แล้วเนี่ยค่ะก็ต้องบอกว่า น้องๆนะคะที่อยู่ในโปรเจกต์ของทั้ง
ป่า บาง พลู
มีแล้วก็ของทางมาดามเมย์เนี่ยค่ะอันนี้ทาง Masterpiece เนี่ยก็จะเอามาคล้ายๆกับ modify ให้เปลี่ยนรูปลักษณ์ให้นะคะสำหรับเวทีประกวดต่างๆค่ะ
นักฟุตบอลที่สำส่อนในฟุตบอลได้ใคร ล่อลวงใครชวนก็ไปหมดครับ
ทางมาดามนะคะมาดามเมย์
ค่ะ ของเมย์นะคะของเมย์ก็เท่าที่ทราบกันก็คือเมย์อาจจะทำในส่วนของป้ายโฆษณา
ให้กับทีมรักเมืองไทยแล้วครับ เป็นปราการหลังที่แข็งแกร่งนะครับ
แล้วก็สื่อสิ่งพิมพ์อะนะคะ ก็จะมีทุก partner เขาก็จะได้ใช้สื่อตรงนี้อยู่แล้วเราก็อาจจะมีการช่วยกันหรือสนับสนุนกันเรื่อยๆไปอะค่ะ
ทีมก็เล่นให้กับทีม การรถไฟนะครับ มีฟิตมากครับเป็นทีมนักมวยไทยแล้วก็ยังคงมาช่วยทีม
สุดท้ายอยากจะฝากอะไรถึง การ ทำ CSR ในครั้งนี้ว่าแต่ละบริษัทเล็งเห็นถึงความสำคัญของ
ก็ ขออนุญาต ต้อนรับพี่ปราบประดลด้วยนะฮะสุวรรณบาล
เยาวชนยังไงบ้าง
ในส่วนของนุ้ยคือ นุ้ยสนับสนุน
นักแสดงวันนี้มาร่วมทีมเรือซิ่งด้วยนะ
เด็กและเยาวชนรุ่นใหม่อยู่แล้วนะคะก็คือเราจะมีมอบให้หลายๆโรงเรียนซึ่งมองเห็นว่า คือบางทีคือเรียนดีแต่ไม่มีทุนการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สามารถติดต่อเข้ามาที่เราได้แล้วก็
บอลที่พี่บอม ขยับมาทิ้งมา แล้วเลยนะครับโอ้โหแล้วหุ่นพอกันด้วยฮะโอ้โหหุ่นก็ไล่เลียกันนะ
เวลาที่แบบไปเจอโรงเรียนไหนที่เขาแบบขาดแคลนอุปกรณ์ต่างๆอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากจะทำเรื่อยๆอย่างเช่นที่นี่เราก็มีสนับสนุนในส่วนของดนตรีไทยอยู่แล้วที่มีแข่งในต่างประเทศและก็ในประเทศก็จะเป็นเราก็จะดูแลในส่วนนั้นส่วนงบประมาณในการเดินทางต่างๆให้อะค่ะ
แหมพุ่ง18 ล้อครับ 2 คันครับแข่งกันไปแล้วสักครู่นี้ ท้ายเป็นเพื่อนรอเสกกันนะ ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับน้องเอมครับจากกรมควบคุมโรคติดต่อครับวันนี้อำนวยการทำทุกอย่างครับเก็บ
คุณดาว
ค่ะ
ขยะก็
เหรอคะ
ค่ะในส่วนของเยาวชนเนี่ยก็ต้องบอกว่า Masterpiece เนี่ยพอเป็นบริษัทที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์แล้วอะค่ะในเรื่องของความยั่งยืนเนาะมันไม่ใช่แค่ในส่วนของบริษัทอย่างเดียวในส่วนของประเทศชาติด้วยเยาวชนทุกคนเนี่ยท้ายสุดแล้วพอเขาโตเป็นผู้ใหญ่
ทำครับเพื่อนรอแข่งครับมองแล้วครับ เจอแกโอ้โหนี่การตอกใจเลยครับ ก็กันครับบอลติดทีมนี่รู้ไส้รู้พุงรู้เหลี่ยมรู้มุมรู้ความลับกันเป็นอย่างดีเพราะเจอกันบ่อย
ถ้าส่วนหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถช่วยสนับสนุนได้ในสิ่งที่เขาขาดแคลนอยู่ตอนเนี้ยค่ะเราก็เชื่อว่ามันจะเป็นจุดเล็กๆจุดหนึ่งที่ทำให้เขาเนี่ยเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณค่า
เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเจาะไม่ ใช่ยาก ยากนะครับ จ่ายลูกนี้ลึกอ้าวมีคนครับ
ค่ะ
สุดท้าย
ล้ำหน้าแล้วก็ผู้
สุดท้ายปิด
สุดท้าย
ตัดสิน
งาน
ค่ะจบ
ล้ำ
<laughs> ก็เราก็พร้อมที่จะสนับสนุนนะคะ
จากธนาคารออมสินครับนี่แข่งมาตั้ง30 มาแล้วนะฮะ ส่วนปีนี้ก็ต้องขอแสดงความยินดีสำหรับ
สำหรับเยาวชนนะคะที่ ทำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแรงในการที่จะ ผลักดันเขานะคะ ที่เขาจะได้แบบว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไรทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเพื่อสังคมต่อไปอะค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้
วันนี้แจกกี่ทุนอะไรยังไงบ้างไหมคะ
ของหนูเป็นทุนเดียวค่ะ แต่มูลค่า 50,000 บาท แล้วก็ในส่วนอื่นๆด้วยค่ะ ก็
ถ้ารวมกันหมดก็คือกี่ทุน3ทุนปะ
ใช่ค่ะใช่
ได้ค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็มาร่วมโครงการปันสุขค่ะกับทางผลิตภัณฑ์นะคะมี Energy Drink ค่ะ มอบทุนการศึกษาค่ะ ค่ะ วันนี้ก็มีทั้งกิจกรรมที่มีเซ็กซี่นะคะ เข้าร่วมแล้วก็มีหนุ่มๆนะคะจากทางประเทศไทย แล้วก็จากทางประเทศลาวค่ะ มาร่วมเป็นสปอน สนับสนุนสปอนเซอร์นะคะ ในการที่จะให้เครื่องดื่มค่ะ แล้วก็มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกนะคะ มีการเล่นเกมปาเป้าค่ะ เพื่อที่จะถ่ายรูปสามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าจะถ่ายรูปกับ ทางมิสเซ็กซี่หรือว่าทางหนุ่มๆทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวลาวเพื่อที่จะแท็กนะคะ เข้าไปที่เพจของEnergy Drink ค่ะ
วันนี้มาเชียร์หรือมาเตะบอลคะ
วันนี้มาเชียร์ก่อนค่ะมาเชียร์เพราะว่าดูจากลักษณะแล้ว อากาศไม่ค่อยเป็นมิตรกับหนูเท่าไหร่
โอเคค่ะไม่เอก
ครับผมก็
เลยวันนี้มาเตะบอล
ใช่ครับวันนี้มาก็มาเตะบอลด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผม กับ
ฟิตยังไงบ้าง
ผมนะครับก็แน่นอนครับผมในเรื่องของการออกกำลังกายครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยก่อนที่จะลงเล่นต้องดื่มมี Energy Drink ครับผม
ขายของเก่ง เออสปอนเข้าแล้วสปอนเข้าแล้ว
ฝั่งไทยฝั่ง
อ่ะฝั่งนู้นบ้างฝั่งนู้นบ้างอ่ะ
ทางเราคะทางเรายังไงบ้าง ของแห้งแรงน้อย
โดย ทางเบื้องลาวเขาก็สู้เต็มที่เนาะ บ่มีแผ่วเนาะทางลาวเขาก็ เตรียมตัวมาเต็มที่ก็คือก่อนสิลงเขาก็ต้องได้warming ร่างกายเนาะแล้วก็ดื่มมี energy drink เข้าไปเพื่อที่ให้มีแฮงในการสู้เนาะ
ลงไหมคนที่พูดนี่ลงไหม
ลงด้วย ลงไปแล้วลงไปแล้ว
ไม่ตอบไม่ลงวะ
มา
ลงไปหรือยังแข่งไปหรือยังแข่งไปหรือยัง
เป็นครั้งแรกไหมคะที่เราจะมาลงฟาดแข้งวันนี้ ลาว
ถ้าถามว่าแข่งกับ ฝั่งไทยนี่แม่นครั้งแรกครั้งแรกของมวลเฮาฝั่งไทยแล้วก็มีฝั่งลาว ตอนประกวดก็มี เตะกับทีมออสตานะเนาะ กะ ตอนนั้นก็ สู้เต็มที่ แล้วตอนนี้ก็ สู้เต็มเต็มที่เลย
วันนี้จะเอาชัยชนะมาไหมเจอกับใครวันนี้
เตะไปหรือยังเตะไปหรือยัง
ยังไม่เตะ
เตะกี่โมง
นั้นบอกเฮ้ยเตะ1 ทุ่ม1 ทุ่ม
1 ทุ่มค่ะโอเคค่ะ1 ทุ่มนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับหนุ่มหล่อชาวลาวด้วยนะคะ
อันนี้
เอาชาวไทยอ่ะพี่
ชาวไทยกี่โมง
จะรวมทีมนะ
เตะเหมือน
เตะพร้อมกันอ๋อ พร้อมทีมกันโอเค
อ๋อก็คือพวกหนู12 คนคือหนึ่งทีมใช่ไหม
แม่ครับ
โอเคค่ะ
ตีไข่แตกไหม
ตีไข่แตกไหม
ไม่แตกครับไข่แข็งครับ
ไข่แข็ง
10-0อะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้โห
ทีมเราใช่ไหม
ไม่ฝั่งเขาครับฝั่งเขา
พี่ถามก่อนฝากความหวังไว้ที่ใครวันนี้
ไม่เอกครับฝากไว้ที่พระเอกคนเดียวเลยครับ
คนเดียวเลย
ตัวจี๊ดตัวจี๊ด
ตอนนี้ฝากผม ก็คือเรียกได้ว่าเราก็ มาเล่นแบบสนุกๆเนาะก็อยากจะบอกว่า คือด้วยส่วนตัวผมเป็น ชอบเตะบอลอยู่แล้วออกกำลังกายแบบเล่นกีฬาอยู่แล้วก็เป็นคนแบกไม่ได้
เตะเว้นนานนะ
ครับ
กลัวไหมวันนี้อีกทีมนึงเขาเป็นดาราแล้วก็เป็นนักเตะตัวจริง
ครับก็ถามว่ากลัวไหมกลัวก็ได้
เดี๋ยวหาว่าข่ม
สู้สู้ครับ
เอาใครเตะบอลเป็นขอสัมภาษณ์นิดนึงใครเตะบอลเป็นในนี้
โอเค
ใครเป็นนักบอลใครเป็นนักบอล
ไม่เป็นเตะเป็นแต่คน
ครับ ก็วันนี้จะวางเกมยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวก็จะมาคุยกันเป็นเพื่อนร่วมทีมก่อนครับว่า จะบอกว่าไงดีว่าตำแหน่งใครถนัดตำแหน่งไหนใครอยากเล่นเป็นโกเป็นกองหน้ากองหลังกองกลางอะไรกัน ก็ส่วนแท็กติกก็ขออุบไว้ก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันในสนามดีกว่า
อ๋อ
โดย ปกติก็เป็นคนที่ว่ามักออกกำลังกายอยู่แล้วเป็นคนที่ว่าเตะบานอยู่แล้วกับมื้อนี้ก็ถือว่าร่วมทีมกับทางฝั่งไทยเตะกับอีกทีมหนึ่งก็แน่นอนว่าบ่มีความยานอยู่แล้ว แม่นก็เฮาเกี่ยมพร้อมมาอยู่แล้วก็บ่ได้มีความยานอย่างเลยเฮาต้องชนะแม่นบ่
แม่น
เตรียมพร้อมมาแล้ว
แม่น
เวียงเล่นตำแหน่งอะไร
กาซิลินเป็นตำแหน่งกลางลิ้นกลางแมน กองกลางใช่แมน
กลาง
ยกมู
คันคนมาต่ำนี่
บ่ยาน
บ่ยาน
ขอถามถึงเซ็กซี่จะลง เมษานี้แล้ว final พูดถึงที่ผ่านมาแล้วก็ความพร้อมในการประกวด ครั้งนี้นิดนึง
ค่ะสำหรับความพร้อมนะคะ ตอนนี้สาวๆ ก็อยู่ในช่วงของการที่จะฟิตหุ่นฟิตร่างกายนะคะ ให้สวยเซ็กซี่นะคะ แล้วก็หุ่นเนี่ย firm กันทุกคนเลยที่สำคัญนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตฝากนิดนึงค่ะ ฝากเพลงเจอ1วิยิ้ม1วันค่ะของ Miss Sexy นะคะ สามารถเข้าไปชมแล้วก็ฟังเดี๋ยวเนี่ยพวกเราทุกคนนะคะจะเป็นนางเอก MV ของเพลงนี้ เดี๋ยวฝากติดตามไว้นะคะ ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีวิธีการ create ที่จะ present เพลงนี้ออกมายังไงให้ทุกคนได้ดูกันในแนวของแบบ Miss Sexy Thailand ค่ะ
มั่นใจไหมคะว่าจะ
ถามมั่นใจไหม มาขนาดนี้แล้วค่ะ ไม่ได้เกิดเพื่อเป็นนางรองอยู่แล้วค่ะ
หนุ่มลาวบ้างอยากรู้ว่าโปรเจกต์ต่อไปของเรามีอะไรบ้าง
สำหรับน้องเองเนาะโปรเจกต์ที่จะมาไวๆนี้กับวันที่ 10น้องมีขึ้นห้องเพลงเนาะแล้วก็ ทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยที่มีผลงาน ออกมาดีๆเนาะแล้วก็คือมีถ่ายหนังออกมาให้ทุกคนเบิ่งแล้วก็ซีรีส์เนาะฝากติดตาม หนังแล้วก็ซีรีส์ของพวกเราเนาะว่าซีมวนหรือซีมันขนาดใด
มีโปรเจกต์ของไทยนะครับ ก็มีโปรเจกต์ที่กำลังจะร่วมกับเราใช่ไหมทำงานใช่ครับก็จะมีเดี๋ยวกำลังจะมีเร็วๆนี้ครับรอติดตามได้เลยครับ
ไป